สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็ชวนทานคอลลาเจนเหมือนเดิมค่ะ คอลลาซิงพลัสซีเท่านั้นนะคะ คอลลาเจนเปปไทด์แท้จากญี่ปุ่นนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีและก็ zinc นะคะสำหรับทุกคนเลยนะคะ ในครอบครัวนะคะ สามารถทานได้ตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ วัยทำงานแล้วก็คุณปู่คุณย่านะคะ ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะ ทุกปัญหาผิวทุกปัญหาสุขภาพทานคอลลาซิงพลัสซีนะคะวันละหนึ่งช้อนค่ะ ตอนนี้ยังมีโปรอยู่นะคะ ซื้อสองแถมหนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะคะ โปรเริ่มต้นในการรับประทานคอลลาเจนนะคะ คอลลาซิงพลัสซีของเรานะคะ สองแถมหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ได้สามกระปุกเลยนะคะ สองแถมหนึ่งเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ มากู้ผิวเสียด้วยกันนะคะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาทุกสภาพผิวเลยนะคะ ผิวแห้งนะคะ ผิวขาดน้ำนะคะ ผิวมีสิวฝ้ากระจุดด่างดำรูขุมขนไม่กระชับต่างๆนะคะ ทานวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนกับทุกเครื่องดื่มเลยนะคะ วันนี้ทานกับน้ำวิตามินนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ ใส่ หนึ่งถึงสอง ช้อนได้เลยนะคะ หนึ่งช้อนต่อน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตร ถ้าน้ำเยอะหน่อย อันนี้น้ำ สี่ร้อยแปดสิบ ก็สามารถใส่สองช้อนได้ ชงทานได้ระหว่างวันนะคะ ทุกเวลาเลยนะคะ นี่ คอลลาเจนค่อยๆจมลงไปแล้วนะคะ จมลงไปข้างล่างแล้วเห็นไหมคะนะคะ เช็คนิดนึงนะคะ เพื่อความเข้ากันนะคะ จะใส่กระบอกเช็คที่เราแถมไปก็ได้ หรือว่าจะชงกับใส่แก้ว ใส่กระบอกน้ำแบบนี้ ใส่ขวดน้ำแบบนี้ได้เลยนะคะ ทานง่ายนะคะ สุขภาพดีด้วยคอลลาซิงพลัสซีกระปุกนี้นะคะ ไม่คาวด้วยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากมีผิวหน้าดูเด็ก ดูเด็ก ดูเด้ง ดูใสนะคะ นี่เลย